โอ้โหแค่ขี้หูยังหล่อ นะไม่ใช่ครับ ขอบคุณนะครับเมื่อกี้เป็นเพลงเปลี่ยนใจหน่อยได้ไหมนะครับในอัลบั้ม Show Off นะฮะต้อง ออฟโชว์ ออฟมันไม่ค่อยมีโชว์หรอกครับ ถ้าอยากจะดู อะไรที่มันโชว์โชว์ได้ก็เรียกพี่ตุ้ยแล้วกัน เอางั้นเหรอ หรือไม่ก็ถ้าอยากดูของแปลกโชว์จริงๆดูข้างล่างว่าพี่พาดก็ได้ เรียกพี่พาดมาโชว์อะไรเงี้ย ใช่สิผมมันกระรอกน้อย ครับอะไรน้อยไม่ต้องถามแล้ว สงสัยอะไรถามคุณพ่อคุณแม่นู่น ว่ากระรอกน้อยจริงเปล่า แม่จำได้ใช่ไหมฮะ ป่านนี้คุณแม่คุณพ่อลืมหมดแล้วล่ะ เรา เหมือนเหมือนผู้หญิงนะลูกสาวอะไรเงี้ยไม่เจอตั้งนานลูกนมโตขึ้นเยอะเลย พ่อเรียงประโยคให้ถูกไม่เจอตั้งนานนมอะไรเงี้ยอ๋อ สักงั้น เมื่อกี้ เราคิดว่าคอนเสิร์ตนี้จะเป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่า เอ่อยังไงอะบริสุทธิ์ผุดผ่อง แล้วก็ เรียบร้อยเหมือนผ้าที่พับไว้นะเมื่อกี้มีพี่สองคนนั้นออกมานี่คุยกันเรื่องอะไรเรื่องไปพัทยาได้มงได้เมียโอ้ นะครับแล้วเรื่องชอบอยู่ล่างหรืออยู่บนอีกโห เด็กคิดมากเลย เยาวชนของชาตินะก็ก็ขอบคุณนะที่เมื่อกี้ช่วยกันร้องนะฮะข้างล่างข้างบนก็ช่วยกันร้องด้วยนะครับอย่ามัวแต่แทงกัน แทงอะไรกันนะอ๋อแทงสนุก รู้ อันนี้เป็นแบบ ไม่งงนะครับแต่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอแล้วก็ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยด้วยนะฮะ พวงมาลัยพวงมาลัยเมื่อกี้ของใครของใครของใคร ขอบคุณครับอันนี้มีพวงมาลัยของคลับออฟแล้วนะฮะตอนนี้ยังว่างอยู่อีกเยอะเลยนะมีที่เหลือเยอะขับตุ้ยขับพี่พาดแล้วครับขับพี่ตุ้ยพี่พาดขอเถอะ เขาหลังก็ได้เขาหลังก็ได้ เอาพาดมาให้แบบเออพาดคอมาให้แบบคอให้ให้คอหักเลยก็ยังก็ยังยอมนะฮะ ขออย่างเดียวอ่ะอย่าให้ออฟอกหักก็พอ นะ คอหักอะยอมอยู่แล้วแต่อย่าให้ผมอกหักนะ แปว ดนตรีไม่ช่วยด้วยนะ จริงๆนี่มันหน้าที่ของมือกลองไม่ใช่เหรอฮะ ตั้งแต่หายเป็นโรคไส้เลื่อนมานี่พี่ไม่เคย หายแล้ว โปรโมทไหมโปรโมทไหมไม่ต้องนะ